สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามคลิปในช่องของผมนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกขอสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ <laughs> ก่อนอื่นเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เป็นสมาชิกร่วมกัน ปัจจุบันก็มี 4,000 ท่านเข้ามากดติดตามผม โอ้ยกราบขอบพระคุณมากนะครับกราบขอบพระคุณมากจริง ๆ นะครับพี่ๆนะครับ ก็ดีใจนะครับ <laughs> นะครับเอาวันนี้พบกับผมเนี่ยจะนำมาพระท่ากระดานมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ พระองค์นี้เป็นองค์ใหม่ที่ผมได้มานะครับ และสวยมากนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านได้เข้ามาชมแล้ว แต่ว่ายังไม่ทราบประวัติเนื่องจากผมก็เล่าไว้หลายคลิปและคลิปที่เล่าประวัติเนี่ยมันจะอยู่ท้ายๆเนาะอันนี้คลิปนี้สำหรับผู้ที่ได้เข้ามาชมใหม่นะครับ ผมจะขอเล่าประวัติโดยคร่าวๆ แต่ถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถแอดไลน์นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้มาพูดคุยกันได้ หรือใครสนใจอยากจะเช่าบูชาพระกับผมก็เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับ เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับพี่ๆกระดาษอาจจะไม่สวยนะครับ <laughs> แต่พระผมสวยนะครับ <laughs> เอาเรามาเริ่มที่พระท่ากระดานนะครับ วันนี้ผมขอเล่าประวัติก่อนนะครับ ผมขออนุญาตวัดต้นลำไยในการเผยแพร่บารมีพระท่ากระดานของวัดต้นลำไยนะครับ ขออนุญาตวัดต้นลำไยนะครับ เริ่มต้นที่มวลสารนะครับ มวลสารนี้ก็ครับได้มวลสารเก่าอายุ 600 ถึง 700 ปีจากถ้ำลั่นทมนะครับถ้ำลั่นทมที่ถูกน้ำท่วมไปในเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วัดต้นลำไยนั้นได้นำตะกั่วเก่ามาตั้งแต่ปี 2511 นะครับ เก็บรวบรวมไว้นะครับ และนำมาปั๊มเป็นพระเมื่อปี 2536 อันนี้ผมอ้างอิงตามโปรชัวร์ของวัดเมื่อครั้งได้เปิดกรุพระปี 2552 นะครับ นี่คือตะกั่วเก่า 600 ปีนะครับ ถึง 700 ปีในยุคอู่ทอง และอยู่ร่วมสมัยกับพระท่ากระดานกรุเก่านะครับ อันนี้คือเนื้อหามวลสารนะครับ ในพิธีปลุกเสกนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยว่าเทียนชัยในพิธีที่มามีการในการปลุกเสกพระก็จะมีเทียนชัยใช่ไหมครับพี่ๆเทียนชัยในพิธีได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 มาจุดเทียนชัย ซึ่งถือได้ว่าเป็นพิธีที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับ แผ่นทองที่มานำมาปิดตรงนี้นะครับ คือแผ่นทองที่ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ หรือสมัยนั้นท่านมีพระยศก็คือสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ หรือท่านเจริญสุวัฒโนนั่นเอง ซึ่งท่านก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านเป็นผู้อธิษฐานจิตปลุกเสกแผ่นทองนะครับ แล้วเรามาเข้ามาถึงพระเกจิที่ปลุกเสกนะครับ พระเกจิที่ปลุกเสกนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ พระธรรมคุณาภรณ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้า หลวงพ่อฮวดวัดดอนโพทอง จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อเล็กวัดเขาดินจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่คือสุดยอดเกจิคณาจารย์นะครับพี่ๆนี่คือสุดยอดเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกในพิธีนะครับ ซึ่งผม เชื่อได้ว่าพระท่ากระดานรุ่นใหม่นะครับ พระท่ากระดานยุคใหม่จะไม่มีที่ไหนที่ได้สร้างได้ยิ่งใหญ่เท่าวัดต้นลำไยอีกแล้วไม่มีครับนะครับ เนื่องจากถ้ำลั่นทมก็ถูกเขื่อนศรีนครินทร์ท่วมไปแล้ว จะไม่มีเนื้อหามวลสาร แบบนี้มาอีกแล้วครับนะครับ ไม่มีอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้ว ที่เป็นสนิมแดงอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ และเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลูกเสกนั่นคือบูรพาจารย์จริงๆนะครับ ที่ผมเอ่ยชื่อมา และไฟพระราชทานที่มาจุดเทียนชัยในพิธี ก็ได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดผมอ้างอิงจากเอกสารโปรชัวร์ของทางวัดที่ได้สร้างขึ้นมาเมื่อครั้งเปิดกรุเมื่อปี 2552 นะครับ คือมีส่วนหนึ่งจำหน่ายไปเมื่อปี 2536 เมื่อครั้งสร้างพระและได้ฝังกรุไว้นะครับ และจะได้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำ ก็ต้องการทุนทรัพย์ปัจจัย ก็เลยเปิดกรุพระขึ้นมา ในวันเปิดกรุพระก็มีพระมาสวดชัยมงคลคาถากว่า 1,080 รูปนะครับ อันนี้ถ้าผมเอ่ยจำนวนผิดเนี่ยผมขออภัยนะครับ 1,080 รูป และมีเซียนพระที่มีชื่อเสียงมาร่วมเป็นสักขีพยานอีกด้วย และมีนายพลทหารอีก 5 ท่าน ชาวบ้านเขาเลยเรียกว่ารุ่นนายพลนะครับ พระรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นนายพลนะครับ อันนี้คือประวัติคร่าวๆนะครับ ซึ่งคนได้นำไปใช้เนี่ย อันนี้คือความเชื่อนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ คือพระท่ากระดานเนี่ยคือพระสายเหนียวอยู่แล้วนะครับพี่ๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเป็นพระที่ครบเครื่องเนื่องจากอะไร เพราะว่าเกจิที่มาปลุกเสกหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเนี่ยนี่คือเกจิสายเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อได้ว่าพระรุ่นนี้ครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องจริงๆพี่ๆ แต่สาเหตุว่าทำไมผมเอา องค์นี้มาเล่าองค์เดียวในคลิปนี้ เพราะว่าธรรมดาผมมีพระเยอะนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าองค์นี้คือสวยจริงๆนะครับ เราวกกลับเข้ามาดูพระว่าสวยจริงๆนี่สวยแบบไหนนะครับเรามาดูกัน อันนี้คือพระท่ากระดานของวัดต้นลำไยจะทำเกศคดในพิมพ์อยู่แล้วนะครับ เราดูตรงพระพักตร์ของพระนะครับ ดูเราดูตรงพระเนตรนะครับ องค์นี้นะครับ นี่คือตะกั่วสนิมแดงสนิมแดงที่เป็นตะกั่วนมแล้วพระนำมาปั๊มเข้าไปนะครับ ดูครับพี่ๆนะครับ สนิมแดงนี่ติดที่พระเนตรพระเลยนะครับ เข้าตำรานะครับ เกศบิดตาแดงนะครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมถ่ายสดๆไม่ได้มีแบบ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้ไม่ได้ใช้แต่งสีแต่งภาพคือจริง ๆ เลยนะครับ นี่คือตะกั่วสนิมแดงที่แดงที่พระเนตรจริง ๆ นะครับ เกศบิดตาแดงนะครับ นี่คือคุณสมบัติของพระท่ากระดาน ยิ้มแบบเครียดๆนะครับ บ่งบอกถึงความเข้มขลังนะครับ พระอุระของพระนะครับ หรือหน้าอกเนี่ยก็มีสนิมแดงที่ติด มาตั้งแต่ครั้งเป็นตะกั่วนมนะครับ นี่คือสนิมแดงที่ติดเมื่อครั้งเป็นตะกั่วนมแล้วปั๊มเป็นพระมา ยิ่งเพิ่มความมีเสน่ห์เข้าไปอีกนะครับ พระหัตถ์ของพระเนี่ยนะครับ ดูครับ พระนาภีตรงท้องตรงนี้นะครับ ดูครับ นี่คือสนิมแดงที่ขึ้นนะครับ ดูครับพี่ๆสวยงามไหมครับ อาจจะตาลายเพราะกล้องไม่ชัด <laughs> นะครับ ผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าพระสวยพระแท้นะครับ ดูครับ นี่คือความสวยงามนะครับ ดูพระหัตถ์ด้านขวานะครับ นี่คือสนิมที่ขึ้นนะครับ ดูครับพี่ๆโอ้โหสวยสวยธรรมชาติเนี่ยครับนี่คือสวยธรรมชาติ ฐานชุกชีหรือฐานสำเภาตรงนี้นะครับ ดูครับ นี่คือสนิมแดงที่ขึ้นนะครับ ดูครับพี่ๆดูสนิมแดงที่ขึ้นคลุมคาบไข่อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือความสวยงามของเนื้อหามวลสารที่มีอายุกว่า 600 ปีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นตะปุ่มตะป่ำชัดเจน พิมพ์ทรงชัดเจนว่าเป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบ นิยมหลังทุบนะครับ ด้านหลังก็มีแต่สนิมแดงที่ขึ้นนะครับ ดูครับพี่ๆดูคราบไข่ อันนี้คือสนิมแดงที่ขึ้นแซมคราบไข่เลยนะครับ นี่คือความสวยงามของพระจริง ๆนะครับ ผมอยากถ่ายให้ชัดๆนะครับ นี่คือความสวยงามจริงๆ องค์จริงนี่สวยงามมากนะครับพี่ๆ องค์จริงนี่สวยงามมากจนผมเนี่ยขออนุญาตนำมาทำคลิปต่างหากเลยนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเล่าประวัติให้ผู้ที่ศรัทธาได้มารับชมนะครับ ผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายท่านเข้ามาชมใหม่ และขอโอกาสเล่าประวัติ เป็นการเผยแพร่บารมีพระ ถึงแม้ไม่ได้เช่าบูชา หรือพระยังปล่อยไม่ได้ แต่มีพี่ๆเข้ามารับชม ผมเชื่อว่า เป็นการเผยแพร่บารมีครับ เป็นการเผยแพร่บารมีพระ และก็ได้กล่าวให้ประวัติเนี่ย ให้พี่ๆได้รับทราบ ให้พี่ๆที่ได้นำรับชมได้รับทราบ ผมเชื่อว่าก็น่าจะได้บุญนะครับ <laughs> นะครับ เป็นการเผยแพร่บารมีพระนะครับพี่ๆนะครับ พุทธคุณก็ผมเชื่อว่าไม่ย่อหย่อนไปกว่าพระกุเก่านะครับ เพราะว่า ความเชื่อของคนในท้องถิ่นเชื่อว่าพระท่ากระดาน ที่มีเนื้อหามวลสารเป็นตะกั่วเก่าเนี่ย พระฤาษีตาไฟท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับ ก็เลยมีความเชื่อว่า 1. พระฤาษีตาไฟปลุกเสกไว้แล้ว 2. มีเกจิคณาจารย์มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ก็เลยเพิ่มความเข้มขลังเข้าไปในตัวพระนะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับ สำหรับพระองค์นี้ กล่องสมบูรณ์นะครับ กล่องสมบูรณ์เป็นพระที่สมบูรณ์มากจริงๆนะครับสมบูรณ์มากจริงๆ หากพี่ๆชอบสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรติดต่อและ ID Line ผมตามนี้เลยนะครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับ นะครับ โอเคครับพี่ๆผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบก็ทักกันเข้ามาอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ <laughs> เป็นสมาชิกร่วมกันนะครับพี่ๆโอเคครับพี่ๆผมขอจบทั้งประวัติและก็ทั้งลักษณะของพระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ